น้องนานานอกจากจะมีพรสวรรค์ในการออกแบบและทำต้นไม้ในสวนของตัวเองที่มีขนาดที่ใหญ่มากๆเลยนะครับ ซึ่งต้นไม้แต่ละต้นที่น้องออกแบบก็มีความสวยงาม แล้วก็เป็นที่ประจักษ์ในคลิปที่ผมนำมาให้เพื่อนๆชมหลายๆคลิปนะ วันนี้นะครับน้องนานาจะต่างออกไปครับไม่ได้อยู่ที่สวนของตัวเอง แต่ว่านะครับมายังสวนที่นะครับได้รับเชิญมาให้แก้ต้นหนึ่งนะที่เป็นต้นบอนไซที่มีความสวยงาม แต่ว่าอาจจะยังไม่ลงตัวนะซึ่งนะครับนี่นะฮะพี่คนนี้ก็ไม่ได้มีอายุที่น้อยกว่าน้องนานาเลยนะครับ แต่ก็เคารพใน เลื่อมใสในฝีมือของน้องนะฮะว่ากันง่ายๆนะเพราะฝีมือพวกนี้ก็นอกจากอาศัยประสบการณ์ก็จะมีพรสวรรค์ในการมองเกม แล้วก็จะได้พัฒนาไปด้วยกันนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องขึ้นอยู่กับอายุนะว่าอายุมากอายุน้อยนะครับ ซึ่งน้องนานาเนี่ยก็เป็นที่ยอมรับนะครับในวงการอยู่แล้วนะครับ น้องก็มาเดินชมสวนนะครับอันนี้สวนบนตึกเลยนะครับ ให้น้องได้ชมสวนก่อนนะฮะซึ่งตอนนี้ยังไม่ใช่ต้นที่ต้องการที่จะให้แก้นะนี่นะครับ ต้นสำคัญคือต้นนี้นะครับสนต้นนี้เองนะครับ ที่มีลำต้นที่สวยงามมากๆ จริงๆน้องนานาก็ชอบด้วยนะต้นนี้ลำต้นสวยแต่ว่านะฮะกิ่งด้านบนยังไม่ถูกใจเท่าไหร่ ซึ่ง ยังมีความไม่คมนะฮะของกิ่งอยู่ การที่จะมองกิ่งออกแบบนี้ก็ต้องอาศัยคนมีประสบการณ์อย่างน้องนานานี่แหละครับ แล้วก็มีการเรียนรู้ไปร่วมกันเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักแล้วเรียนรู้ร่วมกันว่าน้องเนี่ยจะออกแบบทรงต้นแบบนี้ให้มีความชัดเจนกิ่งมีความชัดเจนขึ้นยังไงนะครับ อุปกรณ์บอนไซที่จำเป็นน้องพกมาหมดแล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะปักตะกร้าไว้ให้ด้วยนะอุปกรณ์พวกนี้นะครับผมนะ เนี่ยครับทำการเลื่อยทิ้งเลยนะเห็นไหมครับกิ่งที่ไม่ชัดเจนนะก็จะเลื่อยทิ้งอย่างนี้ได้จะกล้าเลื่อยได้ก็ต้องอาศัยประสบการณ์อย่างที่ว่านะใช้คีมตัดเฉียงครับในการตัดเก็บพวกกิ่งที่ไม่จำเป็นเพราะว่าคีมนี้จะมีความแกร่งแล้วก็ทน จริงๆก็เหมาะกับกิ่งแข็งๆด้วยนะครับ เหมาะกว่ากรรไกรตัดกิ่ง เพราะว่า จะไม่ทำให้เกิดแผลของรอยกิ่งมากนักนะครับ จะมีความคมและแกร่ง แล้วก็ที่สำคัญคือคีมพวกนี้สามารถที่จะหมุนแบบนี้นะครับคีบเนื้อออกมาหมุนทำเป็นซากได้ด้วย แล้วก็น้องนานาใช้เทคนิคการเผาไฟกับ กิ่งตัวเนื้อของสนด้วยนะเพื่อทำเป็นซากนะเพราะว่าสนเนี่ยจะมีความแกร่งของเนื้ออยู่แล้ว การเผาไฟก็จะช่วยรักษาซากและทำให้เกิดความสวยงามนะครับ สนก็จะสามารถทนได้นะครับ หลังจากนั้นครับน้องก็ทำการพันด้วยลวดดัดบอนไซแบบนี้นะฮะเพื่อที่จะเข้าเชฟแล้วก็ดัดกดให้อยู่ในทรงที่ต้องการเห็นไหมครับ นิดเดียวเองครับมองออกนิดเดียวเองก็ทำให้เชฟเนี่ยมีความชัดเจนและมีความสวยงามมากขึ้นนะครับ ตัดแค่ กิ่งเดียวแล้วก็นะครับทำซากซะ จากนั้นก็ใช้ลวดดัดบอนไซในการเข้าทรงตัวกิ่งต่างๆ ให้อยู่ในเชฟที่ต้องการนะครับ จากบอนไซที่ดูเป็นพุ่มที่ไม่สวยงามก็เกิดเป็นบอนไซที่มีความสวยงาม และอยู่ในทรงที่ต้องการได้เลยแบบนี้นะครับผมก็นำมาให้เรียนรู้กันนะครับ